ย้ายทำไม ทำไมไม่ขายเลยล่ะ
จะรีบขายทำไมอ่ะ ขายตอนนี้มันจะไม่ได้ราคา
แล้วจะเอาไปไว้ไหน
ถ้าปลอดภัยที่สุด น่าจะเป็นบ้านเพื่อนฉันที่เขตชายแดนไทย ที่นั่นสามารถนัดคนซื้อได้สะดวก ถ้าเราคิดจะขาย
แต่ที่นั่นนะ มันต้องผ่านเขตพวกมูซอไม่ใช่เหรอฮะ
มูซอ มันจะมาสู้อะไรเราได้
แน่นอน
โอเค โอเค
เฮ้ยแย่ละ เอ็งฟังไว้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะรีบไปบอกท่านมูซอ
ฉันฝากด้วยนะเล่าปา วันนี้ฉันไปด้วยไม่ได้ พอดีฉันมีนัด
ได้
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า ไม่มีอะไร
ดี ไอ้มูซอ มันรู้ได้ไงวะ
มันไม่สำคัญหรอกว่ารู้ได้ยังไง จะเอายาไปได้ยังไงนี่สิสำคัญกว่า
หาทางเข้าไประเบิดรถยาไม่หมด ได้เลยมึงซอไป
ไปคุ้มกันรถยาล่าป่าทางนี้ฉันจัดการเอง
ได้ยินไหมสมอง
ได้ยินเต็มสองหูเลยเพื่อน
จ้า
ทุกคนเตรียมตัว
เดี๋ยวฉันจะเอายาไปก่อน
ฉันไปเอง
ฉันกลัวจะไม่ถึงปลายทางนะสิ
เธอ นี่มันอะไร
อย่านึกว่าฉันไม่รู้นะว่าแกเป็นคนส่งข่าวไปบอกมูซอ
เงินทองไม่เข้าใครกันนะเล่าปา
ไอ้ทรยศ ปล่อยกู
หุบปาก
จับคันนี้ได้เพื่อน
พวกเราถอย หมดภารกิจหน้าที่พวกเราแล้ว
เฮ้ย
จอบิ มา
เฮ้ย ไอ้พวกชนเผ่า รีบหนีไปไหนวะ โถกูเสียแล้ว
ไหนบอกว่ามียาเสพติดไง มีแต่ลูกกระสุนเต็มไปหมด
ไม่รู้เว้ย
ปล่อยกู
ฉันยอมแล้ว
พลิกมือลง เร็ว ทำไมเป็นแบบนี้วะสารวัตร
ที่เหลือฉันยกให้เธอ
เฮ้ยสองคนนี้ด้วยเฮ้ย อย่านะ
จ่าคนนี้เป็นคนของเชน พวกเดียวกัน
นี่ ฉันกับคนของจ่าแห้วอย่าฆ่าฉันเลยนะ พวกกัน แล้ววันที่รถคว่ำ ทำไมถึง
เราตกลงกันแล้ว
เฮ้ยหยุด เฮ้ย
สารวัตรใส่ผ้าอะไรครับเนี่ย
นั่นน่ะทำไมจ๊ะ
เอาก็ดูสารวัตรสิครับไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ฉันแกล้งแทงในบริเวณที่ไม่สำคัญ แต่เลือดดันไหลมาก
ถึงว่า ผมถึงไม่เป็นอะไรมาก
ไป เราไปดูยากันดีกว่า
ที่แท้เธอก็คิดคดไม่ต่างจากฉันเลย แคทเธอรีน
ฉันก็ต้องก้าวหน้าบ้างสิ อยู่กับ Michael มันก็ได้แค่นี้ นี่มันไม่ใช่ยาชุดนั้นนี่
นี่ก็ไม่ใช่เฮโรอีน
โถ่เว้ย ไอ้ Michael ไอ้เจ้าเล่ห์